กับตัวนี้ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับนี่ครับ ที่เราใช้งานอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานดีนะครับ เราดูในส่วนของการเพิ่มฟังก์ชันของตัวเลือกทางลัดนะครับ เมื่อเราต่อตัว Apple Pencil มานะครับ เข้าไปครับ ต่อตัว S Pen มานะครับ ก็จะมีตัว นำทางตัวนี้นะครับ จากนั้นเลือก จะมีเมนูทางลัด ให้เราใช้งานอยู่แล้วนะครับ หากเราต้องการเพิ่มนะครับ แตะเพิ่มนะครับ ก็กดค้างแอปที่เราต้องการให้มาอยู่ในทางลัดตัวนี้นะครับอย่างเช่นการตั้งค่านะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ลากมาวางที่แถบทางลัดตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แบ็กกลับนะครับ นี่ครับ การตั้งค่าก็มาอยู่ในทางลัดตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นทางลัดที่สะดวกเมื่อเราใช้ตัว S Pen นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆที่จะอยู่สำหรับ S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ก็ลองดูนะครับหรือว่าใครสนใจรุ่นนี้ก็ลองดูได้นะครับ ราคาตอนนี้เหลือประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังอัปเดตได้อีกหลายปีนะครับ